สวัสดีค่ะซินดี้ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลต่างๆ หลากหลายอาชีพที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต โดยแต่ละท่านมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหามากมายค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นครีเอทีฟสาวที่บอกกับตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เรามาพบกับเรื่องราวและพระคำในใจของคุณหทัยรัตน์บุญเพียรผลหรือพี่เอ๋กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่เอ๋ทำอะไรอยู่บ้างคะ ทั้งงานส่วนตัวแล้วก็งานรับใช้
อ๋อตอนนี้เป็น Marketing coordinator อยู่ที่โรงเรียนนานาชาติคริสเตียนกรุงเทพค่ะ ส่วนงานรับใช้นะคะก็ดูแลชั้นเรียนผู้เชื่อใหม่เป็นครูรวีสอนอยู่ที่คริสตจักรแห่งความสุขค่ะ แล้วก็งานพันธกิจก็ช่วยดูแลภาพรวมของทีม Two Worshipper เราจะมีการจัดสัมมนาดนตรีเพื่อการนมัสการ แล้วก็ดูแลในเรื่องของการนมัสการคอนเสิร์ตของ
ค่ะ
We Worship ค่ะ
พี่เอ๋มารู้จักพระเจ้าได้ยังไงคะ
อ๋อก็ต้องย้อนไป สิบห้า ปีแล้วนะ แต่ก่อนนี้พี่เอ๋ทำงานเป็น Creative Director อยู่ที่บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy คิดว่าคงรู้จักกัน
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่ฟั่นโกมลบุญเพียรผล ตอนนั้นเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
อืม
แล้วก็เขาเห็นความกังวลใจของเราหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็จากการทำงานร่วมกันเขาก็เลยแนะนำ แล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่งออกมาว่า เอ่อมีคนคนหนึ่งที่รักเธอนะ แล้วเขาก็บอกว่าพระเจ้ารักเธอ คำนั้นนะคะมันก็แตะใจแล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็พี่ฟั่นก็พาไปโบสถ์ค่ะ ก็ได้มีโอกาสต้อนรับพระเจ้าหลังจากที่ไปนมัสการวันอาทิตย์ประมาณ แปด เดือนก็ตัดสินใจรับเชื่อค่ะ
พี่เอ๋บอกว่าเคยทำงานที่แกรมมี่แล้วอะไรทำให้ตัดสินใจมาทำงานที่นี่คะ
จริงๆทำงานที่แกรมมี่แล้วพอแต่งงานเนี่ยก็ลาออกจากงานเลย แต่ว่าก็รับงานเป็นฟรีแลนซ์เพราะว่า เราก็ยังคิดถึงแบบ
ค่ะ
บรรยากาศเก่าๆ ก็รับเขียนเพลงแต่งเพลง แล้วก็รับงานเป็นแบบเป็น job ๆไปอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ทำงานเลย เพราะว่าบอกแล้วว่ายอมกับพระเจ้าผ่านการเลี้ยงลูก ก็สิ่งหนึ่งที่คุยกันกับพี่ฟั่นก็คือว่าเราอยากมีครอบครัวที่ดีฉะนั้นเราก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้ ก็ดูแลลูกมาตลอด แล้วโรงเรียนนี้เนี่ยก็เราได้เข้าไปมีส่วนในอยู่ในส่วนของ พี ที เอ สมาคมผู้ปกครองโรงเรียน เราก็ได้ให้คำแนะนำหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเรามีประสบการณ์การทำงาน ก็เรียกว่าอยู่ใน บริษัทที่ทุกคนยอมรับอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างฟังเรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับการทาบทามจากผู้บริหารของโรงเรียนว่า ให้ลองมาทำไหม เราก็แบ่งรับแบ่งสู้ เพราะว่า สิบ กว่าปีเนาะที่ไม่ได้ทำงานประจำก็ เลยขอช่วยในเรื่องของการปรับเว็บไซต์ของโรงเรียนก่อน แล้วหลังจากงานนั้นผ่านไปเขาก็ รู้สึกดีกับเรา แล้วก็ชวนมาทำงานประจำก็คิดว่าไม่มีอะไรที่จะปฏิเสธได้ก็ จุดที่ตัดสินใจก็คือหนึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนคริสเตียนสองลูกเราเรียนอยู่ คิดว่ามาทำงานด้วยกันอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาด้วยกันใกล้ชิดกันอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ใช้ของประทานที่พระเจ้าให้เพื่อพัฒนา สิ่งที่โรงเรียนยังต้องพัฒนา
ข้อพระคำในใจของพี่เอ๋มาจากพระธรรมข้อไหนคะ
พี่เอ๋ชอบพระธรรมฟิลิปปีมากเลยค่ะ อ่านหลายรอบมาก แล้วก็ ข้อที่ชอบที่สุดคือฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สี่ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ชอบมากข้อนี้
ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้มีส่วนในการดำเนินชีวิตยังไงบ้าง
โอ้ยมีมากเลย เพราะว่า nature พี่เอ๋เนี่ยเป็นคนจริงจังทำอะไรทำจริงซีเรียสอะไรเงี้ย แต่พอเสร็จจากงานแล้วเราก็จะแบบว่าสนุกสนาน relax อะไรเงี้ย ก็หลายครั้งพยายามที่จะเตือนตัวเองด้วยข้อพระคำข้อนี้ เพราะบางทีเนี่ยการจริงจังในงานเกินไปบรรยากาศรอบข้างมันก็จะเครียดอะไรเงี้ย อันนี้คือจุดแรกที่เวลาเราทำงาน อันนี้พอช่วงนี้พอกลับมาทำงานประจำใช่ไหมคะ เราก็จะนึกถึงข้อนี้ เพราะว่าบรรยากาศรอบข้างแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเพื่อร่วมงานก็ การทำงานอย่างมีความสุข มีความชื่นชมยินดี คนใกล้ตัวเขาก็จะได้รับพลังอันนี้ไปด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าข้อนี้ใช้ได้ดี แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีมันมีเรื่องเครียดๆเยอะ เปิดหนังสือพิมพ์มาอย่างเงี้ยเรารับสื่อต่างๆ มันก็จะเห็นเรื่องราวที่มัน เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความสุข แล้วก็หรือตัวเราเองเวลาที่เรามีปัญหามีความกังวลที่ยังแก้ไม่ได้เงี้ยข้อพระคำอันนี้ก็จะลอยเข้ามาเหมือนกับพระเจ้าก็ เตือนสอนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่ ตัวเราเองก็มีความสุขผ่านข้อพระคำนี้ด้วย โอ้ยมีผลมาก เป็นคนชอบอยู่กับพระคำพระเจ้า ชอบอ่านพระคัมภีร์ แต่เชื่อไหมว่าตอนรับเชื่อตอนแรกๆแบบสามปีแรกเนี่ยไปโบสถ์แบบเป็นหน้าที่มาก แต่ว่าตอนหลังแบบพระเจ้าก็สอนนะคะ แล้วเราก็มีเขาเรียกอะไรอะพึ่งพาพระเจ้าผ่านพระวจนะ แล้ว พระวจนะช่วยชีวิตพี่เอ๋หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด จิตใจ แล้วมันก็ส่งผลมาในการกระทำของเราอะไรเงี้ย เออพี่เอ๋จะเฝ้าเดี่ยวทุกวันจะหาโอกาสที่จะถ้าเช้าไม่ได้ เพราะว่าเราต้องยุ่งกับครอบครัวหรือว่างาน เราก็จะจัดเวลา ต้องหาช่วงเวลาที่จะมีเวลาได้พูดคุยกับพระเจ้า แล้วข้อพระคำนั่นแหละ มันจะทำให้เราได้เหมือนทบทวนชีวิตอะแล้วมันก็ทำให้เรารู้จักตัวเราเองมากขึ้น รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน กับคนเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ย เหมือนพี่คุยกับหนูอย่างเงี้ย ทีพี่ก็จะบอกแค่บางเรื่อง แต่กับพระเจ้าเนี่ยพี่สามารถบอกทุกความรู้สึก บอกทั้งเรื่องดี เรื่องที่ไม่ดีในตัวเรา แล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเราอย่างเงี้ย แล้วหลายครั้งสนุกอะมีความสนุกกับการอ่านพระคัมภีร์ แล้ว เหมือนพระเจ้าพูดคุยกับเราจริงๆอะไม่เห็นนะ แต่รู้ว่าพระองค์อยู่กับเราเสมอ แล้วพระองค์ยอมรับเราในแบบที่เราเป็น มันมีความมั่นคงในจิตใจอะมันเหมือนมีคนที่ไปกับเราเสมอ แล้วสิ่งนี้ทำให้พี่เอ๋เอามาใช้ในชีวิตก็คือมันเหมือนความรักของพ่อกับลูกใช่ไหมแล้วพี่เอ๋ก็นำสิ่งนี้มาใช้กับลูกของพี่เอ๋ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงไม่ว่าเขาจะมีตัวตนของเขาแบบไหน เรายอมรับเขาได้คือมันทำให้เรารีเลทได้ถึงความรักของพระเจ้ากับเรา
อยากให้พี่เอ๋หนุนใจผู้ชมที่กำลังดูรายการนี้อยู่ด้วยค่ะ
อยากให้หนุนใจเหรอ ก็ ส่วนตัวพี่เอ๋อยากหนุนใจว่าพระคำพระเจ้าเป็นเรื่องสนุก ไม่ใช่เรื่องเครียดหรือว่าเรื่องที่แบบวิชาการ ส่วนตัวพี่เอ๋พบพระเจ้าผ่านการอ่านพระคัมภีร์ในหลายๆครั้งเนี่ยมันมีมิติที่แบบเราได้พบพระเจ้าในมุมมากมาย พี่เอ๋เห็นภาพพระเยซู หัวเราะเห็นภาพพระเยซูที่ให้กำลังใจเสมอ หรือแม้กระทั่งเราอ่านพระคัมภีร์นะคะอยากให้มองว่า ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะนะกับน้องๆคนรุ่นใหม่ก็ตามอย่าห่างจากพระคำพระเจ้าเพราะว่าพระคำนั้นมีชีวิตจริงๆเมื่อเราอ่านแล้วเรายอมรับนำมาแก้ไขในชีวิตแล้วเราก็จะพบ ทุกความรู้สึกในนั้น
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋มากนะคะที่มาแบ่งปันข้อพระคัมภีร์แล้วก็คำแบ่งปันดีๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ พี่เอ๋เชื่อว่าหลายคนที่เฝ้าเดี่ยวจะได้รับแหล่งพลังอย่างน้อยความรักเรามีความรักที่จะไปส่งต่อได้แล้วก็เรามีข้อคิดที่จะ ดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้ก็คือในแต่ละวันนี้เรารู้สึกปลอดภัยมากแล้วเราก็รู้ว่าถึงแม้ว่าเรายังทำไม่ได้ แต่เรารู้ว่ามีคนที่คอยเอาใจช่วยเราอยู่ สิ่งที่พี่เอ๋อ่านในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือพี่เอ๋เชื่อว่า บทเดิมกลับมาอ่านในเวลาที่ต่างกันเนี่ย ก็จะได้ แมสเสจใหม่ๆจากพระเจ้าเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าบอกให้เราชื่นชมยินดีในพระองค์ทุกเวลา เพราะว่าทุกๆปัญหาพระองค์จะจัดการเอง แล้วกลับมาพบกับรายการพระคำในใจ รายการที่จะนำเอาข้อพระคัมภีร์ดีๆกับแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาหนุนใจคุณผู้ชมให้มีกำลังก้าวต่อไปได้ใหม่ และพบกันทุกวันพฤหัสบดี สามารถรับชมรายการได้ที่ ไทย ดอท ซี จี เอ็น ที วี ดอท เน็ต หรือใน YouTube ก็สามารถชมได้เพียงพิมพ์คำว่าพระคำในใจค่ะ สำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ในฐานะที่ป้าใหญ่อยู่ในสังคมระดับที่มีผู้นำมากมายเนี่ย พระนามของพระเจ้าได้ถูกประกาศออกไปยังไงบ้างคะ?